ในช่วงกลางเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด การแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ของเกม Dota ทู อย่าง The International ครั้งที่ สิบ ก็เพิ่งจบลงไปอย่างสวยงามเลยล่ะครับ โดยเป็นทางทีมม้ามืดอย่าง Team Spirit ที่สามารถคว้าโล่เอจิสพร้อมเงินรางวัลกว่า หกร้อย ล้านบาทไปได้อย่างสมภาคภูมิ ดังนั้นในวันนี้เราจะมาเปิดประวัติของ Team Spirit กันว่า กว่าที่พวกเขาจะมาเป็นแชมป์ TI ได้ พวกเขาต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง และถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วล่ะก็ เราก็มาเปิดประวัติของพวกเขาไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ลด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel เจ็ด สอง ตอนนี้ จากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง เก้าร้อยห้าสิบ นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ สิบห้า แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า สามสิบ รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน จี เอ็น Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ โดยหากเราจะพูดถึงประวัติของทีมแชมป์ TI ทีมล่าสุด อย่าง Team Spirit แล้วแล้วก็ เราก็คงจะต้องย้อนกลับไปเมื่อ หก ปีที่แล้ว ในปี สองพันสิบสี่ ประเทศรัสเซียก็ถือเป็นหนึ่งในประเทศ ในภูมิภาคโซน ซี ไอ เอส ที่เกม Dota ทู นั้นได้ไปตีตลาดและประสบความสำเร็จ จนทำให้ผู้เล่นเกมดังกล่าวเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังมีโปรเพลเยอร์ชื่อดังกำเนิดขึ้นจากโซนนี้อีกด้วย ยกตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยนั้น ก็คือคุณปู่เดนดีขวัญใจของใครหลายๆคน อย่างไรก็ดีในการแข่งขันระดับ tier สาม ของโซน ซี ไอ เอส ก็ได้มีหนึ่งทีมหน้าใหม่กำเนิดขึ้น อย่างทีม Yellow Submarine ที่เป็นการรวมตัวของผู้เล่น no name จากทั่ว ซี ไอ เอส มาอยู่ด้วยกัน ซึ่งก็มี Miposhka วัย สิบหก ปี ในตอนนั้นยังคงเล่นตำแหน่ง offlane ให้กับทีมอยู่ แต่ถึงกระนั้นการรวมกันของผู้เล่นหน้าใหม่ในทีมระดับ tier สาม นั้น มันก็เป็นไปได้ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นัก เพราะพวกเขานั้นทำได้เพียงมากสุดก็เพียงแค่ชนะรายการเล็กๆ ไม่กี่รายการเท่านั้น ก่อนที่ผู้เล่นชุดแรกของทีมจะถูกทีมพรีสดึงตัวไปจนหมดทีม แต่ก็เหมือนหนังม้วนเดิม ที่เมื่อมาอยู่ทีมใหม่แล้ว พวกเขาก็ไปไม่รอดกับการแข่งขัน และก็ต้องแยกตัวจากกันไป มีเพียงแค่ Miposhka เท่านั้นที่กลับไปยังทีมเก่าของเขาอย่าง Yellow Submarine แต่ก็อยู่ได้เพียงแค่ไม่กี่เดือน Miposhka ก็ได้ย้ายไปอยู่ทีมเอนโซ ก่อนที่สังกัดใหญ่ในตอนนั้น อย่างทีม Empire จะเห็นแววผู้เล่นหนุ่มคนนี้ จึงได้ทำการดึงตัวเขามาเล่นในตำแหน่ง sup ห้า และเป็นกัปตันของทีม อีกทั้งยังได้ช่วยกันกับเพื่อนร่วมทีมฝ่าฟัน จนสามารถเข้าเล่นในการแข่งขัน TI เจ็ด ได้ ซึ่งเป็น TI ครั้งแรกของ Miposhka อีกด้วย แต่ทว่าหลังจบ TI เจ็ด ไป ทีม Empire ก็ไม่ทำผลงานได้ดีเท่าไหร่นัก มันก็เลยทำให้ทีมแตกไปโดยปริยาย และ Miposhka ก็ยังคงระหกระเหินไปอยู่ทีมต่างๆ ในภูมิภาค ซี เอส จนกระทั่งกลับมาอยู่กับทีม Yellow Submarine อีกครั้ง แต่ในคราวนี้เขามีเพื่อนร่วมทีมหน้าใหม่ไฟแรง ไม่ว่าจะเป็น Yatoro carry หนุ่มจากยูเครน อดีตนักเต้นเบรกแดนซ์ที่ผันตัวมาเล่นเกม Dota ทู อีกทั้งยังไต่ rank จน เอ็ม เอ็ม อาร์ ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ได้ และยังเป็นผู้เล่นที่มี hero pool เยอะเป็นอันดับต้นๆของโซน ซี ไอ เอส อีกด้วย อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจก็คือ TORONTOTOKYO ที่ตัวของเขานั้นเป็นถึงอัจฉริยะทางด้านคณิตศาสตร์ ถึงขนาดที่ตัวของเขามองว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยนั้นมันเป็นเรื่องที่ง่าย ง่ายเสียจนเขารู้สึกเบื่อกับมัน จนเขาได้เข้ามาเล่นเกม Dota ทู จึงได้รู้ว่าสิ่งนี้มันคือความท้าทายสำหรับตัวเขาอย่างมาก จนถึงขนาดที่ว่าตัวของเขาเมื่อเล่นไปจนมีความชำนาญแล้ว ก็เลยเดินทางไปร้านเกมทั่วรัสเซีย เพื่อท้าพนันแข่ง Dota ทู กับผู้คนภายในร้าน และก็มักจะเป็น TORONTOTOKYO ที่สามารถเอาชนะและกวาดเงินรางวัลมาได้ จนกระทั่งความห้าวเป้งของเขานั้นได้มาเตะตาทีมอย่าง Yellow Submarine เข้า ทางทีมจึงได้ตัดสินใจดึงตัวเขามาเล่นในตำแหน่ง mid lane ในทันที และเจ้าตัวก็ไม่ได้ปฏิเสธข้อเสนอนี้แต่อย่างใดจนทำให้เกิดเป็นทีม Yellow Submarine สองพันยี่สิบ ขึ้นมาในที่สุด แต่ในด้านผลงานนั้นก็เรียกได้ว่าออกมาในระดับกลางๆ ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก
It's just such a good item on P L. It really is just amazing for the illusions. He's getting He actually jumps into them.
Collapse. A collapse. He's found R M N. He's been able to get the Oracle on the back lines. Do they actually have the damage for Miracle, though? They're trying their best to beat him down. There's the pushback. He's disarmed as well, trying to escape. Jump forward from Yatoro. It's not quite enough, but now with the Cataclysm coming down, it's chaos all around as we are feared back, taking out the bashes there onto Miracle.
The fear.
Miracle still trying to run away. So bad and Miposhka hot on the chase. R M N will root back Miposhka for now. They've managed to keep Miracle alive. There'll be a buyback from w e h A. Yatoro jumps over towards G H, but G H, he's able to leap out.
Echo.
Mind Control committing the Echo just onto the Invoker. Is it enough knockdown to fight it?
Miracle?
Yatoro is back in. He's onto the P L. Doppelganger out in time again. Miracle still alive. Turns over, gets the bash on Miposhka. Miposhka, he's able to live.
Miracle?
The heals are out. Miposhka will survive. They're still chasing. Collapse. He's in. Tries to find Miracle. The setup's there to allow the toy to jump over. Miracle still on the run. Back over towards Miposhka. He goes another route. Holds back Yatoro. Miracle still up to the side. Yatoro's in. Mind Control comes with the enchant totem.
Oh my God.
Locks down Yatoro for now. Miracle still on the run. One more time. Walk might just do it. Yatoro's in. Over towards Miracle. Finds the bashes, but again the evasion.
He's still alive.
Miracle is away. He's able to turn with the Spirit Lance. Yatoro, he's in once more. Has he got the damage? He has. Finally, Yatoro able to finish off the P L. The impetus bringing Mind Control low. Yatoro's got the follow-up, jumps over with the time walk, claims the double kill. I don't even know them. <laughs> They've, they've been playing together that short. Mind Control,
Nigma, they're trying to jump out.
they're trying to burst his faces forward with the Echo combo. He's, he's just not getting that low at all. Yatoro's able to get the B K B off turn.
He's just fighting.
Miracle, he's out of mana. He's fully committing. The false promise will keep Miracle alive. But Yatoro, he's doing a lot of damage to us again. The arena, and catching the three. The Cataclysm comes crashing down. It's a dead Mind Control. It's going to be a dead Miracle too. Both cores out of the game. No buyback. They're chasing Nigma back towards the base.
As going for this last set of racks. Whole team rallied together.
Oh, G H, he just jumped in and turned into a frog.
แต่แล้วก็เหมือนกับโชคเข้าข้างผู้เล่นทีม Yellow Submarine ที่ได้มีทีมใหญ่มองเห็นถึงความสามารถของพวกเขา และก็ดึงเข้าสู่ทีมนั้นในทันที และทีมนั้นก็ไม่ใช่ทีมไหน คือ Team Spirit สังกัด Esports ชื่อดังของรัสเซียนั่นเองล่ะครับ และเมื่อมาอยู่กับทีมชื่อดังแบบนี้แล้ว ทางทีมก็ได้มีการปรับรูปแบบแผนการเล่น รวมไปถึงมีการศึกษา meta ของเกมที่มากขึ้น จนทำให้ศักยภาพของทีมนั้นเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นหนึ่งในทีมที่มีฝีมือดีที่สุดของ ซี ไอ เอส พร้อมกับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ โดยการคว้าแชมป์ได้ถึง สาม รายการด้วยกัน อย่างไรก็ดี ถึงแม้ผลงานจะออกมาดีขนาดไหน แต่แต้ม ดี พี ซี ของ Team Spirit นั้นกลับไม่มากพอ จึงทำให้พวกเขาได้เข้าสู่การแข่งขันสุดยิ่งใหญ่อย่าง The International นั่นจึงทำให้พวกเขาต้องฝ่าฟันการแข่งขันเพื่อชิงตั๋วใบสุดท้ายของโซน ซี ไอ เอส
Uh, so Aegis up for another ninety seconds. There's the jump onto at least the Phoenix. Okay, the break, and look at the damage already onto the D K. Out comes the Supernova. This time it's gonna be properly focused and taken down immediately into the fight. Yamich, though, cut down by Yatoro as Dyrachyo having Haunted in, still looking for these backliner supports. Pantomime able to buy himself a bit of extra time here in the Cold Embrace, but Yatoro will kill him nonetheless as out comes uh, at least the Winter's Curse.
Alacrity onto Smiling Knight. They want to find that back line, but the Curse Crown is there. Oh, the stun, it catches afterwards, and there's the call.
Oh, there's two!
What a connection. Yatoro jumps in, never a chance. Team Spirit makes the play, finds the kill. They're going to T I, Trent, and they're gonna be very happy about it indeed. fifty-four thousand gold lead, but the throne gonna go down. Well played, Grats.
There it is.
And that's what you hope to see. Team Spirit makes it happen. Maybe not the way everybody expected it to happen, but showing that they are indeed one of the dominant teams in this region.
ในที่สุดก็เป็น Team Spirit ที่สามารถคว้าตั๋วไปสุดท้ายของโซน ซี ไอ เอส ในการแข่งขัน Ti10 ได้สำเร็จ เรียกได้เลยว่าเหนือความคาดหมายของใครหลายๆคนเลยล่ะครับ ในช่วงเวลานั้น อีกทางยังเป็นการเข้าแข่งขัน TI เป็นครั้งแรกของทีมอีกด้วย จนกระทั่งการมาถึงของการแข่งขัน Ti10 ที่หลายๆคนรอคอย ซึ่งการแข่งขันนั้นทาง Yatoro ก็ได้ทำการโกนหัวตัวเองก่อนการแข่งขัน เพื่อเป็นการแก้เคล็ดอีกด้วย และเมื่อการแบ่งสายสิ้นสุดลง Team Spirit ก็ต้องอยู่ในสาย B ที่เต็มไปด้วยทีมชั้นนำจากทั้งยุโรปและก็จีน และเหมือนความตื่นเต้นกับการแข่งขันครั้งแรกของสมาชิกในทีม มันก็เลยทำให้ในวันแรกนั้น พวกเขาทำผลงานออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร จนตกไปอยู่ในสุดท้าย นั่นจึงทำให้พวกเขาได้ศึกษาข้อผิดพลาดของตัวเอง และนำมาปรับปรุงในวันถัดๆมา จนทำให้พวกเขาสามารถขึ้นมาติดหนึ่งในสี่ได้ ของทีมที่จะเล่นสายบนในรอบ Main Event
It is just continual. Great blink.
Oh, Whisper.
Whisper outplays it. This time, TORONTOTOKYO not quite perfectly on the mark, but they turn back onto Schofield. Minus armor hit. Arena's there onto Collapse with the spear and the Meteor Hammer, but Schofield has dropped to Mira.
Team Spirit trying to get themselves across here to handle the Slark with
No pounces left.
Shadow Dance ready. He does get into that invis form. A Winter's Curse, though. Three heroes surrounding Chris Slark. Nullified again. The Necro just not accomplishing anything. And Beast Coast call G G.
It's time to call it.
But they might have lost Tabzza.
Yeah.
This time, though, of course, they don't have that Ravage, so Costabile gonna get some of these clicks off. The Arc Warden making his way over. They'll doom up the tide. Pouncing forward again. B K B over onto Yatoro. He's got the bubble. They'll get the egg off. The Core will fall. Nice stomp, though, over onto Collapse.
Great stop.
Have to turn their attention out to Yatoro. They'll be able to get that kill. King Jungle's are falling, and so does Costabile to Yatoro. TORONTOTOKYO following up. He's gonna be the cleanup crew with the rest of the crew to get the slide off, get the kill on Tavo. Waiting patiently now for four D R. It's a triple kill now for Yatoro.
ซึ่งในรอบต่อมา Team Spirit ก็ต้องเผชิญกับทีมใหญ่จากจีนอย่าง Invictus Gaming ซึ่งก็เป็นไปตามคาดที่ว่า Team Spirit ต้องพ่ายแพ้ไปและตกลงไปอยู่ในสายล่าง แต่แล้วก็เหมือนพลังของ Underdog ของการแข่งขัน TI ได้จุดติดขึ้นกับ Team Spirit ขึ้น ที่หลายๆคนมองว่าแพ้ไปแล้ว กลับสามารถตบทีมใหญ่ๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทีมขวัญใจชาวไทยอย่าง Fnatic ทีมแชมป์ TI สอง สมัยอย่าง โอ จี ทีมจากบ้านเกิดเดียวกันอย่างทีม Virtus Pro รวมไปถึงทีมที่เก็บพวกเขาลงมาอย่างสายล่างอย่าง Invictus Gaming ด้วย
Fnatic can do the same here.
Do, do you want my trusty shovel?
As they turn now onto Chulin, gonna find a quick kill. D J turned upon, he dies as well. Team Spirit, no more messing around from them as they focus down the throne. One by one by one, Death will die, and more to follow as Team Spirit is gonna close this one out and end the dreams of Fnatic. They get the good luck going next of like the horn toss with the Lion, and they get him again.
Oh.
Pull him back in, bring him on down, hook shot, try to salvage it. It's not gonna be enough. O G don't have an answer for the mag as Saksa also gets killed.
They get the jump in onto the void. The Doom gets shot down. Then Fly, Fly, Time Lapse takes him out of the side though. Kakko will save him. Jump forward from Collapse. He's going to continue to commit. The kisses are coming out. Doom drops over towards the leader. They've lost Fly, Fly. They'll lose Kakko. And they'll get by the looks of it. They're going to lose more here, I G. J T's trying to run Ollie as well, but Mira shoots him straight in the face. Triple kill once again for Yatoro.
แต่ถึงแม้จะตบทีมใหญ่ๆมาหลายทีม แต่ในครั้งนี้พวกเขาต้องเจอกับทีม Secret ที่ถูก พี เอส จี แอล จี ดี ส่งลงมารอพวกเขา นั่นจึงทำให้หลายๆคนมองว่าเส้นทางของทีม Underdog อย่าง Team Spirit นั้นคงจะจบลงอยู่แค่นี้ อีกทั้งการพ่ายแพ้ในเกมแรกให้กับ Secret นั้น มันก็เป็นการตอกย้ำความคิดที่ว่า Team Spirit จะไม่ได้ไปต่อ แต่ทว่าทุกคนกลับมองผิดไป เพราะว่า Team Spirit ได้ปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองออกมาจนชนะในเกมที่ สอง ไปได้ อีกทั้งยังทำการตลบแผนของทีม Secret ในเกมที่ สาม ไปได้อย่างสวยงามอีกด้วย เรียกได้เลยว่าณจุดนี้ Underdog ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ไปสู้กับทีมเต็งแชมป์จากจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Could prove to be really useful, but uh, not the plan yet.
Oh, Zai gets off the Horn Toss, skewer into the R P, but the B K B is activated. It's not really going to help against the Omni Slash, but a lot of it is tanked with creeps. So TORONTOTOKYO getting some backup with Collapse with a huge Ravage. Down goes Matu, and now you see Yatoro at his best. E-Blade, double kill, three dead for Secret in his Shadow Realm form, just decimating. Nisha able to get a pick off, though. As we see the Soulbind, there is the Dark Portrait. Morphling doing a lot of damage. The Silence coming in from Nisha as well. Yatoro getting extremely low, trying to focus the, the Ancient. He dies, but buys back into the game. The Ravage now, though. Nisha's dead, buys back himself, focusing on the Rax. Where is Yatoro? He's still trying to make his way onto this side of the map. They're just gonna focus the Rax, and Team Spirit take game two in very, very exciting fashion.
ในที่สุดรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขัน Ti สิบ ก็มาถึง ซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างทีมเต็งแชมป์อย่าง พี เอส จี แอล จี ดี และ Team Spirit Underdog ของการแข่งขัน ซึ่งมันก็ทำให้หลายคนต่างก็ตั้งตารอชมกันอย่างใจจดใจจ่อเลยล่ะครับ และเมื่อการแข่งขันรอบชิงได้เริ่มขึ้น การต่อสู้ของทั้งสองทีมก็ดำเนินไปอย่างดุเดือด ต่างฝ่ายต่างงัดสุดยอดแผนของตัวเองออกมาใช้ เพื่อต่อกรกับอีกฝ่ายที่บอกได้เลยว่า เป็นการต่อสู้ที่สนุกสุดมันถูกใจคนดูเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และเมื่อการแข่งขันดำเนินมาถึงเกมที่ ห้า ซึ่งเป็นรอบตัดสินนั้น Team Spirit ก็ได้งัดแผนเดิมที่ได้ใช้จัดการทีม Secret มาใช้ในครั้งนี้ โดยเป็นการปล่อยให้ พี เอส จี แอล จี ดี ได้เลือก combo หมาหินที่เป็นสุดยอด meta ในตอนนั้น โดยเป็นการเลือกตัวไทนี่เล่นคู่กับไลแคน และพวกเขาก็เลือกตัวถนัดมืออย่างแมกนัสและก็วินเทอร์ไวเวิร์นมาเพื่อสกัดแผนนี้ และผลสุดท้ายก็กลายเป็นว่า Underdog สามารถงัดเต็งแชมป์จนชนะ และคว้าแชมป์ The International ครั้งที่ สิบ ไปได้อย่างสวยงาม
Can they get a grab underneath the tier two tower? XinQ, nothing to say. They're going to try. Collapse. He's going to go with the R P just onto XinQ. Drag the Scarab underneath the tower. They will lose the Wyvern in return, but Yatoro's ready to turn up. The grip's there. They've caught nothing to say underneath the tower. Yatoro's been disarmed for now, though. Sleight of Fist comes out as they're looking to turn on to nothing to say. They get him. Jump forward with the Remnant. He's looking for more. TORONTOTOKYO in with the chains onto both Y and Ame. Ame goes down. Y and Fabian the last to alive, but not for long. The Shockwave claims the life of the Enchantress. The Spirit or Collapse, oh, will end up dying here to the, the Thunderhide of Faith Bian, but of course that will also get claimed by... He's not able to get the grab back on Nothing to Say. So Nothing to Say, B K B's up, but Mira holding it for the logo of the Phoenix gets cancelled by the Avalanche. The Winter's Curse coming to a quick end as P S G L G D now charging on the base. Bow comes crashing down onto Mira. Ancient Seal for now onto Yatoro. He's looking to back up and reset inside the base. TORONTOTOKYO, he's diving in past the tier threes. He's able to take out Nothing to Say. Look at the Remnant over to the side. He's got his eyes over towards Y. Or maybe even more, actually. He's holding on to that, not jumping back quite yet. As they've killed off two.
Only two left. Can they stop a P S G L G D? I don't think they can. G Q's got it. It's over.
That's it, G G!
It's over. G G, they've got it. They have done it. Team Spirit. They come into the grand finals, two games straight up. They take them away from P S G L G D. Game three and game four. P S G L G D, they hit back. But the game five, even though they get knocked out in three and four, Spirit, they come back with the same skill and ability that's taken them this whole road to the grand finals. And what a road it has been. And what a dream here that they've achieved. The Spirit, they'll claim the Aegis. Ladies and gentlemen, your international ten champions, Team Spirit.
เมื่อการแข่งขันสิ้นสุดลงก็เป็น Team Spirit ที่สามารถคว้าแชมป์ TI มาได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการคว้าแชมป์ในรอบ สิบ ปีให้กับโซน ซี ไอ เอส อีกครั้ง มันก็ทำให้เหล่าวัยรุ่น ซี ไอ เอส ทั้งหลาย ต่างก็ดีใจกันเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่ว่าท่านประธานาธิบดีของรัสเซียอย่างวลาดิเมียร์ปูติน ก็ยังออกมาแสดงความดีใจ ส่วนในประเทศไทยเราเองนั้น ก็มีพี่แบงค์ไซเบอร์คลชเชอร์ก็ทำการโกนหัว พร้อมกับย้อมเคราเป็นสีทอง ตามที่ตัวเองได้ลั่นวาจาไว้ หลังจากการได้แชมป์ TI นั้น ทางคุณแม่ของ TORONTOTOKYO ก็ได้ออกมาเผยว่า ตัวของเธอรู้สึกภูมิใจกับลูกชายคนนี้เป็นอย่างมาก ถึงแม้ก่อนหน้านี้จะต้องเผชิญกับเรื่องเข้าใจผิดมานับไม่ถ้วน รวมไปถึงมีการด่าทอลูกชายอย่างรุนแรง จนในวันนี้ตัวของลูกชายก็ได้พิสูจน์ให้เธอได้เห็นด้วยการเป็นแชมป์ Ti สิบ นั่นเองล่ะครับสำหรับ TORONTOTOKYO นั้น เขากลายเป็นผู้เล่นที่ถูกจับตามอง ตั้งแต่การพิมพ์ใส่ทีม โอ จี ด้วยคำว่า Easy Game หรือว่าเกมนี้มันง่ายจัง จนสร้างความฮือฮาให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีการพิมพ์ใส่มาทุมบะแมนตอนเล่น Public Game ด้วยกันว่า ตัวของเขาและทีมจะตบทีม Secret สองศูนย์ ให้ดู เรียกได้ว่าถ้าไม่มีกองเชียร์ก็มีกองแช่งเลยล่ะครับณเวลานั้น แต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถทำได้และมีศักยภาพในการเล่นที่ดีพอกับฝีปากเลยทีเดียว และในตอนหลังเขายังให้สัมภาษณ์อีกว่า ตัวของเขานั้นรู้สึกประหลาดใจที่ใครๆก็มองข้ามศักยภาพของ Team Spirit ไปได้ ซึ่งในตอนหลังทางเฟบบี้โค้ชของทีม Undying ก็ได้ออกมาเผยว่า ที่พวกเขามองข้าม Team Spirit นั้นก็เป็นเพราะพวกเขาไม่ได้เห็นการซ้อมอย่างจริงจัง อีกทั้งยังเห็นอีกว่าสมาชิก Team Spirit มีการเล่นเกม ซี เอส โก ในระหว่างการซ้อม Dota ทู อีกด้วย เรียกได้ว่าพวกพี่แกชิลกันสุดๆ
Interestingly, Team Spirit only started the scrims like in the third week. A lot of the T I teams, they started boot camping or like practicing one month before, but the Team Spirit, they were like fucking around. So like we thought they didn't do they wouldn't do well, but then then, then bam, they won T I.
But anyways, like they were kind of chillaxing, fucking around, playing C S G O, so we were making fun of them, you know, 'cause they weren't like tryharding for T I. Then they won, so maybe that's how you do it.
อย่างไรก็ดีในการคว้าแชมป์ครั้งนี้ มันก็ทำให้ Team Spirit ได้สร้างสถิติมากมายที่มันน่าสนใจเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ TI ในรอบ สิบ ปีของโซน ซี ไอ เอส การเก็บ Rampage ได้ถึง สาม ครั้งตลอดการแข่งขัน การหยิบ carry ไม่ซ้ำหน้ากันมากถึง สิบสี่ ตัว รวมไปถึงการทำให้ผู้เล่นหยิบแม็กนัทมาเล่นมากขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ใน Public Game เรียกได้เลยว่าเป็นสถิติที่คู่ควรกับการเป็นแชมป์เลยล่ะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเส้นทางการเป็นแชมป์ของ Team Spirit นั้น พวกเขาก็ต้องฝ่าฟันทีมสุดแข็งแกร่งมากมาย จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำเป้าหมายของตัวเองได้สำเร็จ อีกทั้งยังเป็นการตอกย้ำว่าทีมใดๆก็ตามสามารถเป็นแชมป์ TI ได้ เพียงแค่มีความเชื่อและการพัฒนาศักยภาพของตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนๆชอบประวัติ Team Spirit แบบนี้ของพวกเราแล้วก็ฝากช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ